สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้พอดีพิมพ์กำลังจะเดินไปห้างเออไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะไปซื้อของนะคะ ตรงนี้แหละนะคะ นี่ มีโรงแรมฮิลตันด้วยนะคะ ตรงนี้ อุ้ยย้อนแสงนะคะ ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวไปซื้อของทีนี้บังเอิญพิมพ์เหลือบมองเห็นต้นมะเดื่อ มันดกมากเพื่อนจ๋า มันแทบจะไม่มีใบเลยนะคะ แล้วมันร่วงเต็มพื้นแล้วลูกเท่ากำปั้นนี่เพื่อนจ๋า โอ้โหโชคดีมันแล้วพิมพ์เห็นแล้วพิมพ์บอกโอ้ยเหลืออกเหลือใจนะคะ ก็เลยอยากเก็บภาพให้เพื่อนๆดูเนาะ ต้นเดียวนี่แหละ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ สุดยอดลูกใหญ่มาก พันธุ์อะไรเนี่ยที่รัก ไม่มีคนกินนะคะ แล้วมันก็หล่นเต็มพื้นโอ้ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ เพื่อนดู ดกมาก โอ้พระเจ้า ลูกเท่ากำปั้นเอาจริงๆนะพี่ไม่ได้ขี้โม้นะ แทบจะไม่มีใบดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูลูกใหญ่ไหมนะคะ ดูลูกเบิ่มเลย ดูนะคะ แล้วมันร่วงเต็มพื้นนะพิมพ์ให้ดู ไม่มีคนกินหรอกนะคะ โอ้โห ดูดูเดี๋ยวพาไปเดินดู ไม่ได้ไม่ได้ขี้โม้นะว่าลูกใหญ่แค่ไหนเพื่อนๆดู เบิ้งหน่อยค่ะคุณน่ะ เต็มฝ่ามือ เบิ้งลูกนี่นะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากพันธุ์อะไรเนี่ย พันธุ์ฝรั่งหรือพันธุ์บาวตุรกีเนี่ย โอ้โห ดูสิคะน่ะร่วงเต็มเลย แต่เรือใจนะคะเนาะบ้านเฮาแพงแพงอยู่นี่ละเบิ้งนะเนี่ยค่ะ เนี่ย แต่ว่ามันก็ร่วงมันก็เสียแล้วแหละ แต่พิมพ์แค่ให้ดูไซส์เฉยๆนะคะ ว่ามันใหญ่จริงดู แค่สามลูกอะเต็มมือพิมพ์อะดู นะคะ โอ้โห ดู เบิ้งค่ะเบิ้ง เบิ้งค่ะเบิ้ง จริงๆ ถ้าพิมพ์จะกินก็เอาได้นะคะ แต่ว่าพิมพ์ พิมพ์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ พิมพ์ชอบเอ่อลูกแพรมากกว่านะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวซูมให้ดู เบิ้งนะ ดกเกิน พิมพ์ไป market ตรงนี้ค่ะ ตรงโรงแรมฮิลตันนี่ นี่ นะคะ พอดีเห็นก็เลยเหลือบมองก็เลย โอ้โห พระเจ้าเบิ้งลูกนี่ ยายคักจ้ะ นี่ พันธุ์อะไรเนี่ย พิมพ์อยากรู้พันธุ์พิมพ์ก็ถามแฟนไม่เป็น แต่ก็ยังไม่สุกนะคะกำลังกำลังเริ่มเหลืองๆนะ เพื่อนๆดูมันร่วงเต็มพื้นเลยเห็นไหม น่ะ ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะเบิ่งนะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากบอกเลย ลมแรงหน่อยนะคะ Darling can you take this one
Come on.
<laughs> Big one.
Okay.
อ่าฮะโอ้โห พันธุ์อะไรอ่ะทำไมมันใหญ่อย่างนี้
I'll open for you.
โอ้ยดูสิ แต่ว่ามันยังไม่สุกนะลิง not ready now มันก็ดิบอยู่ดีมันก็ยังอ่อนอยู่ แต่ลูกเหลืองๆนะกินได้แล้วนะคะสีม่วงถึงจะหวาน
Oh, this one not ready.
ดูดิ ลูกเบริ่มเลย ดกพร้อมค่ะ ดูมันร่วงกับพื้นดิ ลูกใหญ่มาก เบิ่งค่ะ ใหญ่บ่ใหญ่กับเบิ่งมือพิมพ์ เนี่ยร่วงเต็มพื้นเลย โหไซส์ไหนเนี่ย นะคะ ดู เพื่อนๆดูค่ะ ดกไหม ลูกใหญ่ด้วย ดกด้วย โอ้โห นั่นแหละค่ะ พิมพ์เลยเก็บภาพมาให้ดูพิมพ์เหลือใจหลาย ใหญ่โพดโพ นะคะ มะเดื่อตุรกีเนาะ ต้นเดียวข้างห้างนี่ นะคะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์ลาไปแล้วนะคะ คลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้นนี้ต้นเดียวค่ะ กินไม่หวานไม่ไหวค่ะมะเดื่อค่ะ